เราจะพาทุกท่านมาชมการรีวิวชุดแต่งของ New MG5 รุ่น LumGa นะครับ เวอร์ชั่นหน้าหล่อหลังเท่นะครับ คันนี้สีเทานะครับ ใส่แล้วหล่อมากๆนะครับ คันนี้ยิ่งลูกค้าไปเปลี่ยนกระจังหน้า อันนี้คือลูกค้าไปเปลี่ยนมาเองนะครับ จะไม่รวมกับตัวสเกิร์ตของเรานะครับ ใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ยค่อนข้างกลมกล่อมมากๆนะครับ แล้วก็เท่มากๆนะครับคันนี้วันนี้ก็จะถ่ายให้กับทุกท่านได้ดูค่อนข้างละเอียดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีพื้นที่ในการถ่ายนะครับ ด้านหน้า ตอนแรกด้านหน้าใส่แล้วปุ๊บเห็นในโหแบบ feeling ก็คือ CLS มาเลยนะครับ บวกกับตัว Lamborghini Urus นะครับ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือส่วนด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันนะครับ ว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นตัวสเกิร์ตหน้านะครับ เราวิ่งตามขอบไฟเลยนะครับ ผมต่ำลงมานะครับ แล้วก็เลาะไปตามป้ายทะเบียนนะครับ ตรงไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะดีไซน์เหมือนตัว Lamborghini Urus นะครับ วิ่งมานี่นะครับ อันนี้คือจะเป็นการครอบเข้าไปนะครับ ทั้งชิ้นนะครับ ไม่ใช่การยกกันชนนะครับ ตอนนี้แดดก็ประมาณสัก5 โมงเกือบจะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ตอนนั้นนิดนึงนะครับ อันนี้ลูกค้าจริงๆอยู่ที่กรุงเทพนะครับผม แต่ว่าพอดีได้ป้ายสงขลาเฉยๆนะครับ ก็เลยจะเป็นป้ายสงขลานะครับผม หน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ ส่วนชิ้นต่อมานะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตข้าง จะเป็นแบบไม่ได้เจาะนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีตามตัวรถตัดตัวโทนด้วยสีดำเงานะครับ วิ่งตามยาวแบบนี้นะครับ ลักษณะการดีไซน์ก็จะเป็นออกรถสปอร์ตหรูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวอักษรนะครับ บางล็อตเราจะได้เป็นตัว LumGa นะครับ บางล็อตเราก็จะได้เป็นอักษรเป็นชื่อของบริษัทนะครับ เป็นอโมติสนะครับ และแต่สต็อกของตัวอักษรช่วงนั้นๆนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมมุมด้านหลังกันเลยครับป่าสำหรับส่วนนี้ก็คือจะเป็นมุมของตัวสเกิร์ตหลังนะครับผม คันนี้เราเลือกลงด้วยตัวท่อเหลี่ยมนะครับผม มีดีไซน์ที่ค่อนข้างเฉพาะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีเพิ่มในส่วนของตัวสปอยเลอร์ด้วยนะครับผม มุมด้านหลังนี้ก็เราไม่แพ้กับด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้แฟนคลับได้ชมกันนานๆนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นมุมต่ำลงนะครับ หล่อทุกมุมนะครับ จะเป็นมุมตรงมุม 45 องศานะครับผม มุมมุดลงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมด้านหนึ่งนะครับ มุมด้านนี้ก็หล่อไม่แพ้กัน ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ลงด้านล่างแบบนี้ก็ ค่อนข้างหล่อนะครับ ไปดูรายละเอียดกันนิดนึงก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ นี่ส่วนของตัวสเกิร์ตหลังนะครับ วิ่งตามขอบยางมาเลยนะครับ นี่คือส่วนของตัวท่อนะครับ มาถึงด้านนี้ ส่วนตัวนี้ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวสปอยเลอร์ เป็นแบบ ducktail นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ เข้ากันเข้าเซตนะครับ ค่อนข้างหล่อมากๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาปิด คลิปกัน ที่มุม ด้านหลังแบบนี้นะครับ สำหรับแฟนคลับของ พาสต้าเรสซิ่ง นะครับผม ทั้ง สาขา กรุงเทพปริมณฑลนะครับ สาขาร้อยเอ็ดนะครับ ดูแลในส่วนของภาคอีสานทั้งหมดนะครับ แล้วก็โซนภาคเหนือเข้าบริการได้ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับผมแล้วก็มีวิ่งให้บริการกับจังหวัดที่อยู่รอบข้างนะครับผมค่าบริการคิดตามระยะทางนะครับ แล้วก็มี partner อยู่ที่ภาคใต้ด้วยนะครับผมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ท่านใดอยู่ในโซนไหนนะครับ ต้องการข้อมูลในการแต่งรถนะครับ ไม่ใช่เราจะมีเฉพาะ MG5 นะครับ มีทุกรุ่นนะครับ มี Fortuner นะครับ Mu X รถไซส์ใหญ่ก็มีนะครับ ไซส์เล็กก็จะมีพวก Almera Yaris Ativ อะไรประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจแนวทางในการแต่งรถนะครับ รุ่นไหนนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาหาแอดมินนะครับ สอบถามข้อมูลได้นะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กับการรีวิวการแต่งรถ New MG-5 คันสีเทาหล่อๆแบบนี้นะครับ ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ